กรุณาปิดประตูนะคะ Bitte schließen Sie die Tür. Bitte schließen Sie die Tür. Bitte ก็คือกรุณานะคะ schließen แปลว่าปิด Sie คือคุณนะคะ แล้วก็ die Tür ก็คือประตูนั่นเองเนาะ เป็นการขอร้องนะคะ กรุณาเปิดประตู Bitte öffnen Sie die Tür. Bitte öffnen Sie die Tür. โอเค Bitte คืออะไรเอ่ย กรุณานะคะ öffnen แปลว่าเปิดนะคะ เราจะเปิดอะไรได้บ้าง เปิดส่วนมากแล้วจะไม่มีไฟฟ้าอยู่ในนั้นนะคะ เช่นเปิดประตู เปิดหน้าต่าง เปิดขวดนะคะ die Tür ก็คือประตูนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเราจะเปิดหน้าต่างเราก็ใช้ das Fenster นั่นเองเนาะ กรุณาเปิดหน้าต่างนะคะ Bitte öffnen Sie das Fenster. Bitte öffnen Sie das ฝึกอ่านด้วยนะคะ Fenster อย่าเห็นไหมคะ หน้าต่างในภาษาเยอรมันเป็น das นะคะ แล้วก็ öffnen ก็คือเปิดนั่นเอง กรุณาปิดหน้าต่างทีเนี้ยเราก็เปลี่ยนจากเปิดเป็นปิดนะคะ ก็คือ Bitte schließen Sie das Fenster. Bitte schließen Sie das Fenster. โอเค schließen สามารถแปลว่าล็อกกุญแจได้ด้วยนะคะ ใส่กุญแจเลยไม่ให้ใครเข้านะคะ โอเค das Fenster ก็คือหน้าต่างนั่นเอง ประโยคต่อไปค่ะ กรุณาเปิดไฟนะคะ Bitte schalten Sie das Licht ein. Bitte schalten Sie das Licht ein.
คำว่า schalten นะคะ กับคำว่า ein เป็นคำกริยาแบบแยกได้นะคะ มันแยกได้เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามาแต่งประโยคคำว่า ein ที่มันตัดหัวออกนะคะ ต้องไปอยู่ข้างหลัง Das Licht ก็คือไฟฟ้าไฟหลอดไฟนะคะ ก็คือปิดเปิดโทษทีค่ะ einschalten แปลว่าเปิดนะคะ กรุณาเปิดไฟเราก็จัดไปเลย กรุณาก็ bitte ไฟก็คือ das Licht นั่นเอง เห็นไหมคะ ลองดูโครงสร้างประโยคดีๆนะคะ Sie จะต้องชอบจะต้องไหม ไม่ต้องก็ได้นะคะ แต่ว่าชอบอยู่ตรงกลาง ถ้าเป็นประโยคมี bitte อยู่ข้างหน้านะคะ กรุณาปิดไฟ Bitte schalten Sie das Licht aus. Bitte schalten Sie das Licht aus. เมื่อกี้เราเปลี่ยนจาก ein เป็น aus ถ้า aus เนี่ยก็คือปิดนั่นเอง ปิดอะไรที่มีไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้น schalten ก็ยังเป็น schalten เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เปลี่ยนเฉพาะตัวข้างหลังนั่นเองเนาะ so อันนี้ปิดนะคะ aus คือปิดนะคะ กรุณาอย่าถ่ายรูป Bitte machen Sie keine Fotos. Bitte machen Sie keine Fotos. So bitte ก็คือกรุณาเนาะ machen อ้าว ครูคะทำไมตรงนี้เป็น machen ล่ะนะคะในภาษาเยอรมันมันจะมีอยู่สองคำเนาะคำว่า Foto กับคำว่า fotografieren นะคะ ถ้าเกิดเราใช้ fotografieren เราจะไม่มีคำว่า machen แต่ถ้าเราใช้ Foto นะคะ Foto มากับคำกริยาที่มีชื่อว่า machen เสมอ ทำไมมี s นะคะ มี s เพราะว่าหลาย เยอะนั่นเอง ถ้าอันเดียวมันก็คือ Foto แต่ถ้าหลายอันคือ Fotos นะคะ โอเค Foto ที่เขียนตัวใหญ่มากับ machen เสมอ แต่ถ้าเขียนตัวเล็ก fotografieren จะไม่มี machen ในประโยคนะคะ กรุณาอย่าจับนะคะ Bitte berühren Sie nichts. Bitte berühren Sie nichts นะคะถ้าเป็นภาษาวัยรุ่น <laughs> เราจะเขียนกันอย่างนี้ เคยเจอไหม เด็กๆเขาจะชอบเขียนกันนะคะ ออกเสียงเป็น nix นี่ก็คือเลย ถ้า nicht ที่มี s อยู่ข้างหลังอันนี้คือเราต้องอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ถ้า nicht แล้วมี s อยู่ข้างหลัง แปลว่าเลยนะคะ berühren แปลว่าจับหรือสัมผัสนั่นเอง เนาะโอเค so bitte กับ Sie ก็ความหมายเหมือนเดิมนะคะ กรุณาเงียบ Bitte seien Sie leise. Bitte seien Sie leise. Bitte กรุณา seien แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ แต่เป็นคำสั่ง ทุกคนมันมีหลายเวอร์ชันมากเลย มันจะมี sein มี waren มี seien เนาะ ถ้าใช้กับ Sie นะคะ seien แปลเป็นคำสั่งเลยแหละทุกคนนะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็น sind Sie leise ก็คือเป็นการบอกประโยคบอกเล่านั่นเอง แต่อันนี้เราสั่งนะคะ เราขอร้องเราสั่งเราอยากจะให้เขาเงียบนะคะ leise ก็คือเบาๆลงหน่อย เงียบๆหน่อยนะคะ โอเค กรุณาเอาของมาคืนด้วยที่ยืมไปน่ะ Bitte bringen Sie die Sachen zurück. Bitte bringen Sie die Sachen zurück. อือฮึ So คำกริยาแบบแยกมาอีกแล้ว Bringen มีหลายเวอร์ชันมาก mitbringen นะคะที่เราเคยได้ยินกัน แต่ตอนนี้ zurückbringen แปลว่าเอามาคืน เอาไปคืนนะคะ Die Sachen ก็คือสิ่งของนะคะ โอเค ไม่มีอะไรละ แล้วก็ bitte ก็กรุณา Sie ก็คุณเนาะใช้เมื่อพูดกับใครที่แบบเราไม่ค่อยรู้จักหรือว่าไม่สนิทด้วยนะคะ เป็นสุภาพนั่นเอง โอเค กรุณาจ่ายตรงนี้ค่ะ Bitte zahlen Sie hier. Bitte zahlen Sie hier. Zahlen จ่าย hier ก็คือตรงนี้นะคะ กรุณาระวังค่ะ ระวังระวังแบบเนี้ยระวังตัว ระวังสุขภาพ ระวังการขับรถนะคะ Bitte seien Sie vorsichtig. Bitte seien Sie vorsichtig. Seien เป็นการสั่งเป็นการขอร้องนะคะ ใช้กับ Sie คุณนะคะ แปลว่าเป็นอยู่คือ แต่ว่าอันเนี้ยมันสั่งมันขอร้องเนาะมันเป็นในรูปของขอร้องนะคะ Vorsichtig ก็คือระวัง อย่าสูบบุหรี่ตรงนี้ค่ะ Sie dürfen hier nicht rauchen. Sie dürfen hier nicht rauchen. Dürfen อนุญาต ถูกอนุญาต Hier ที่นี่ nicht ไม่ ไม่มี s นะคะ nicht rauchen ก็คือสูบบุหรี่นั่นเองนะคะ ดูนะคะ dürfen ชอบอยู่ตำแหน่งที่2ของประโยค ถ้ามี dürfen จะต้องมีอีกคำหนึ่งที่เป็นคำกริยาที่มี an อยู่ข้างหลังเสมอนะคะ เพราะว่าเขามีชื่อว่า modal verben นั่นเองกริยาช่วยนะคะ จะต้องมีคำกริยาอีกหนึ่งตัวที่อยู่ข้างหลังเสมอนะคะ แต่ถ้าเป็นการพูดลอยๆเนี่ย ich will das อย่างเงี้ยไม่จำเป็นก็ได้ แต่ว่าถ้าจะให้ถูกหลักเลยก็คือต้องมีนะคะ โอเค next อย่ากินอาหารตรงนี้นะคะ Bitte essen Sie nicht hier. Bitte essen Sie nicht hier. Essen หลายคนรู้อยู่แล้วกินเนาะเป็นคำกริยาเพราะว่ามี an nicht ไม่มี s นะคะ แปลว่าไม่ ไม่ให้ ไม่ hier ก็คือตรงนี้นะคะ อย่าดื่มน้ำตรงนี้นะคะ Bitte trinken Sie hier kein Wasser. Bitte trinken Sie hier kein Wasser.
Trinken Wasser เราทำอะไรกับมันได้บ้าง เราก็ trinken ไงคะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ Wasser เรา trinken ได้ เพราะฉะนั้นคำกริยาก็เลยเป็น trinken เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนนะคะ ถ้าเรียนคำศัพท์ที่เขียนตัวใหญ่นะคะ เราต้องเรียนคู่กับคำกริยา อันนี้เขาเรียกว่าคำนามใช่ไหมคะ คำนามมันจะชอบมีคู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้น Wasser สามารถทำอะไรได้บ้าง trinken สามารถทำอะไรได้อีก kaufen สามารถซื้อได้นะคะสามารถทำอะไรได้อีกแต่ essen ไม่ได้นะทุกคน ภาษาไทยเราบอกกินน้ำแต่ภาษาไทยมันไม่ได้นะคะWasser essen ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้เนาะ kein แปลว่าไม่ hier ก็ที่นี่นะคะ So เราไปต่อค่ะ อย่าเดินผ่านตรงนี้นะคะ อย่าเดินไปตรงเนี้ยนะคะ Gehen Sie hier nicht entlang. Gehen Sie hier nicht entlang. Entlang gehen ก็คือเดินไปข้างๆ เดินผ่านเข้าไปนะคะคำศัพท์ค่อนข้างยากกว่าขึ้นมานิดนึงนะคะ เราเรียน hier dürfen Sie nicht เขาเรียกอะไร durchlaufen นะคะ อันนั้นเราเรียนมาเยอะแล้ว เราเรียนคำใหม่บ้างนะคะ นั่นก็คือ entlang ใช้กับ gehen นะคะ hier ก็คือตรงนี้ nicht ไม่มี s นะคะ s แปลว่าเลย ตรงนี้แปลว่าไม่ เนาะ So กรุณาอย่าพูดเสียงดัง Bitte sprechen Sie nicht laut. Bitte sprechen Sie nicht laut. โอเค Bitte กรุณา sprechen คือพูด ตรงนี้ ch อธิบายให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะ ไม่ใช่ sprechen นะคะ มันออกเสียงภาษาไทยนะคะ มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงที่จะเปรียบเทียบกับเสียงภาษาเยอรมันบางครั้งนะคะ บางที่อาจจะเห็นขอไข่ บางที่อาจจะเห็นคอควายนะคะมันขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราอยู่ด้วย และก็ขึ้นอยู่กับจะบอกว่ายังไงดี มันเปรียบเทียบมันไม่มีเสียงที่แบบ 100%กับภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะ ถ้า ja นะคะ ถ้าเกิดมันเปลี่ยนจาก Sie ตรงนี้ทุกคนเคยเห็นไหมคำกริยาแบบยากนะคะ starke Verben จาก sprechen มันจะเป็น spricht นะคะ ทุกคนดูนะสระ e กลายเป็นสระ e นะคะ สมมุติว่าใช้กับ du เนาะ du du st อันเนี้ยเพราะว่าในคอร์สเนี่ยนักเรียนงงมากเลย spricht มันคืออะไรนะอันเนี้ยอธิบายให้เข้าใจอีกทีหนึ่ง ถ้าเปลี่ยนประธานก็คือสระมันจะเปลี่ยนเขาเรียกว่า starke Verben เนาะที่อยู่ในกลุ่มของ starke Verben นั่นเอง โอเค so laut laut ก็คือเสียงดัง nicht เสียงดัง nicht laut นั่นเองนะคะ So อย่าทำเสียงดังนะคะ เสียงดัง เดี๋ยวเรามาดูกัน Bitte machen Sie keinen Lärm. Bitte machen Sie keinen Lärm. โอเค Lärm เป็นคำนามเขียนตัวใหญ่จะต้องมีคำกริยาเพิ่ม Lärm มากับ machen Lärm machen ก็คือทำเสียงดังมาก ทำเสียงดังแบบตุ่มนะหรือทำเสียงดังทำอะไรตก เสียงดังเยอะๆมากๆนะคะ เขาเรียกว่า Lärm นะคะ เช่นมีก่อสร้างอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่า Lärm เนาะโอเค keinen ก็คือไม่ไม่ไม่ให้ทำนะคะ So อย่าว่ายน้ำตรงนี้ อย่าแช่น้ำตรงนี้ ในความหมายของภาษาเยอรมันแช่น้ำเนาะโอเค Hier darf man nicht baden. Hier darf man nicht baden. Darf ก็คืออนุญาตใช่ไหมคะ เพราะว่ามาจากคำว่า dürfen เนาะ nicht คือไม่ไม่ให้นะคะไม่ให้ทำ baden ก็คือแช่น้ำว่ายน้ำในความหมายเราอาจจะสื่อถึงว่ายน้ำก็ได้นะคะ ถ้าความหมายลึกๆของภาษาไทยเนาะแต่ถ้าเป็นอีกความหมายหนึ่งที่เราอยู่ในห้องน้ำแล้วแช่น้ำในอ่าง เราก็ใช้คำว่า baden ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นหรือว่าน้องหมา เปรียบเทียบกับน้องหมา น้องหมา baden ก็อยู่ในอ่างน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าจอดตรงนี้นะคะ Hier darf man nicht parken. Hier darf man nicht parken. Hier ตรงนี้ darf อนุญาต มันเราคนเราไม่ใช่พวกเรานะคะ เราไม่ให้อนุญาตจอดตรงนี้นะ nicht ไม่ parken เห็นไหมคะ มี darf จะมี en อยู่ข้างหลัง parken แปลว่าจอด So อย่าโทรศัพท์ตรงนี้ ใช้ประโยคเดิม เปลี่ยนแค่โทรศัพท์นะคะ Hier darf man nicht telefonieren. Hier darf man nicht telefonieren. โอเค Hier darf อนุญาตมาคนเรามันเนาะ nicht ไม่ telefonieren นะคะ มีกี่คำออกเสียงยากมาก telefonieren 5 นับเลยค่ะคำยาวๆแบบนี้นับเลยคำว่าโทรศัพท์ ฉันมีโทรศัพท์อยู่ 5 เครื่อง เพราะฉะนั้นนับเลยค่ะ telefonieren ต้องครบนะคะ โอเค เพราะว่ามีนักเรียนหลายคนที่แบบ เอ้ยจำไม่ได้มันยาวคำไหนที่ยาวๆให้นับให้นึกภาพ นึกจินตนาการนะคะ เราจะได้จำได้เนาะโอเค weiter so อย่าขับรถผ่านตรงนี้นะคะ Hier darf man nicht durchfahren. Hier darf man nicht durchfahren. อ่าฮะ nicht คำว่า nicht ทุกคนดูนะ ch ต้องออกเฉพาะ ch เลยนะ ขอไข่ก็ขอไข่จริงๆ ทอทหารก็ทอทหารจริงๆ อันนี้ก็นี่จริงๆ nicht ต้องออกหมดเลยภาษาเยอรมันโชคดีหน่อย เราออกทุกตัวเลยนะคะ ไม่เหมือนภาษาอังกฤษนะ โชคดีหน่อย เพราะว่าเรารู้พอเรารู้เสียงปุ๊บเราก็จะรู้ว่ามันออกเสียงยังไง So durchfahren คือผ่านเข้าไปนะคะ ประโยคนี้ยังใช้เหมือนเดิม ถ้าเราอยากจะไม่อยากจำหลายประโยคนะคะ เราก็จำประโยคนี้แล้วก็เปลี่ยนคำข้างหลังก็ได้นะคะ เช่น Hier darf man nicht schwimmen. Hier darf man nicht essen und trinken อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ So อย่าเล่นฟุตบอลตรงนี้นะคะ Hier darf man keinen Fußball spielen. Hier darf man keinen Fußball spielen. ทุกคนมาดูคำว่า spielen นะคะ อธิบายนิดนึง So spielen S T S P S C H สามตัวนี้นะคะ ถ้าอยู่หน้าเลยนะคะ เราจะทำปากจูๆออกมานะคะจากนั้นตัวนี้ก็แปลตามตัวอันนี้สระอีนะคะ ไม่ใช่สระอีนะ อันนี้พอพาน p แล้วก็ an ถ้าอยู่ข้างหลังภาษากลาง เราจะออกเสียงเป็นเล่นไม่ใช่เล่นนะคะ เพราะฉะนั้นอ่านว่า ก่อน spielen อีกครั้งนะคะ มีอยู่ 3 ตัว 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ ออกเสียงเป็น นะคะ เช่นคำนี้ก็ Spaß เห็นไหมคะ ไม่ใช่ Spaß ไม่ยิ้มนะคะ ปากจูนะ ไม่ยิ้มนะคะ โอเค So กรุณาอย่าขับเร็ว Bitte fahren Sie langsam. Bitte fahren Sie langsam. Bitte กรุณา กรุณา langsam มากับทุกครั้งไหมไม่ทุกครั้งนะมา machen Sie langsam ก็ได้นะ fahren ก็คือขับช้าๆหน่อย langsam กรุณาเข้าแถวค่ะ Bitte stellen Sie sich an. Bitte stellen Sie sich an. โอเค Anstellen เข้าแถวคำกริยาแบบแยกได้ Anstellen พิเศษหน่อยคือมีคำว่า sich ติดมาด้วย ถ้าใช้กับ Sie นะคะ จดเลยค่ะ ปากกาสีแดงเขียนไว้เลย เข้าแถวในภาษาเยอรมันคือ anstellen anstellen มากับ sich ตลอด แล้ว sich เนี่ยใน A2 จะต้องไปผันอีกทีนึงนะคะ Ich คู่กับ mich du คู่กับ dich นะคะ er sie es sich นะคะ เราต้องไปท่องอีกทีหนึ่งเนาะ เราจำประโยคไปใช้เลยดีกว่านะคะ แบบรวดเร็วง่ายนะคะ ก็คือ Bitte stellen Sie sich an คุณกรุณาเข้าแถวหน่อยอย่าลัดคิวฉันนะ So กรุณารอ Bitte warten Sie. Bitte warten Sie. โอเค ว่านะคะ ไม่ออกเสียงตัว R อันเนี้ยเขาเรียกว่า Silbe นะคะ Silbe ถ้าตัว R อยู่ข้างหลัง เราจะลากเสียงยาวๆ warten ja warten แปลว่ารอนะคะ So กรุณารอตรงนี้ใส่ตรงนี้เข้าไปนะคะ Bitte warten Sie hier. Bitte warten Sie hier. ง่ายๆก็คือเอาคำว่าตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ก่อนคุณรออยู่ตรงนี้ ถ้าไม่อยากใช้ hier คุณไปรอตรงนู่น นู่นในภาษาเยอรมันคือ dort ja คือ dort นั่นเอง So next. So คุณกรุณาเข้ามาข้างในเลยค่ะ Bitte kommen Sie herein. Bitte kommen Sie herein. Kommen มาเข้ามานะคะ herein ก็คือข้างใน hereinkommen เข้าไปข้างในนะคะคำกริยาแบบแยกได้ hereinkommen นะคะ kommen Sie herein เนาะโอเค next.
กรุณาพูดตามค่ะ Bitte sprechen Sie nach. Bitte sprechen Sie nach. Nachsprechen คำกริยาแบบแยกได้นะคะ นั่นก็คือเวลาเราเขียนเราจะเขียนแบบนี้ nach sprechen มันเป็นคำกริยาแบบตัดหัวตัดหางเคยดูวิดีโอไหมที่ลงไว้ให้อะค่ะ ลองไปดูนะแล้วเราจะเข้าใจเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยคำกริยาตัดหัวตัดหางเราต้องสังเกตตัวไหน มีวิดีโอให้ดูนะคะ ที่ผ่านมาลองไปดูเนาะโอเคอย่ามันตัดหัวตัดหางเราก็เอาคำว่า nach หรือมีอีกวิธีหนึ่งค่ะที่เราจะต้องจำคือทุกคนดูคำนี้ ถ้าคำข้างหลังมีความหมาย ไม่ทุกตัวนะ แต่จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะคำว่า sprechen แปลว่าพูด ถ้ามันมีความหมายแสดงว่าคำนั้นมีอะไรก็ตามที่อยู่ข้างหน้า มันคือคำกริยาที่แยกได้ โอเค มันจะมีบางตัวที่แยกไม่ได้แต่มีน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคำข้างหลังมันยาวๆ ลองดูคำยาวๆเนี่ยจะชอบมีอะไรมาบวกกัน มีคำสองคำมาบวกกันใช่ไหมคะ ให้ดูคำข้างหลัง คำข้างหลังในภาษาเยอรมันสำคัญมากเลยนะคะสำคัญเนาะ ถ้าคำข้างหลังมีความหมายแสดงว่าคำนั้นเป็นคำกริยาแบบแยกได้ ถ้าแต่งประโยคจะต้องแยกมันนะคะ So กรุณาฟังค่ะ Bitte hören Sie. Bitte hören Sie. Hören แปลว่าฟังนั่นเองเนาะเวลาเราจะอยากจะบอกคุณฟังหน่อยนะคะ Bitte hören Sie. โอเคค่ะ เราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้ากับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ พร้อมคำอธิบายภาษาไทยภาษาเยอรมันนะคะ สู้ตายอยู่แล้วนะคะ ใครกำลังสอบก็เป็นกำลังใจให้เนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss. Ciao.